ค่ะตื่นเต้นกับโอเดนหน่อย <laughs> ใหญ่มากไม่รู้จะเอาไซส์ไหน อันนี้เขาเรียกถุงทรายปะถุงทราย มันมียี่ห้อไหนที่ดีที่สุดพี่
เพร์ลเลยค่ะ
เพร์ลดีที่สุดใช่ไหมทุกคนค่ะ เพร์ลดีที่สุดเดี๋ยวโอเดตจะทำนมนะคะทุกคนค่ะ ตื่นเต้นกับโอเดตหน่อยโอเดตจะทำนมแล้วตอนแรกจะมาทำนมกับผ่าจิ๋มหมอบอกว่าเอาเงินไปทำหน้าก่อนหน้ายังเหมือนผู้ชายอยู่
ทุกคน
ซิลิโคนนิ่มมากทุกคนดูดิ นุ่มนิ่มอันนี้ซิลิโคนอะไรแม่ ของยี่ห้ออะไร
อันนี้ยูโรใช่ค่ะ
ตามนี้เลยปะ นี่ลูกสาวซูมมาซิลิโคนอันตัวนี้นิ่มมาก แต่เล็กกว่าของหนูนิดนึงนะหนูใหญ่กว่า
โมติว่า
ดู โมติว่าอุ้ย อุ้ยซิลิโคนเยอะมากเลยแม่ เหมือนขนมเลยอ่ะ
อันนี้เพร์ลค่ะ
โอ้โห ทุกคนใครอยากทำมาที่คลินิกนี้เลยนะ หมอบุ้งมือเบามากเนี่ยทำเสร็จ คุยได้เลยทำเสร็จแล้วได้เลยไม่เจ็บไม่ตึงเลยทุกคน เดี๋ยวอีก5 วันเดี๋ยวหนูมาดูแผลแล้วก็มาเลเซอร์ด้วย จะมาทำอีกหลายอย่างอยู่ จะมาเลาะซิลิโคนหน้าผากดู เพราะว่าสมัยตอนเด็กๆเราฉีดกับหมอกระเป๋าเราไม่รู้ว่าหมอจริงหมอปลอมเพราะว่าแม่ๆเขาพาไปฉีดใช่ไหมสมัยตอนเด็กๆตอนนี้ก็คือรับชะตากรรมแก้ไปแก้ให้หมดจะได้โล่งใจดีกว่ามันเป็นตอนแก่ ถ้าเราแก่แล้วเรามาเป็นอีกมันลำบากทุกคนค่ะ ช่วงนี้ช่างก็ต้องหน้าแบบนี้หน่อยนะ เวลาทำผมลูกค้าลูกค้าอย่าตกใจหน้าช่างอาจจะมีแผลนิดนึงนักรบย่อมมีแผลต้องขยันทำงานทุกคนค่ะ เพราะว่าความสวยต้องใช้ตังค์ความถ้าเรามีตังค์แล้วเราซื้อผู้ชายด้วยนะ แล้วก็ความสวยอะเลือกได้แต่เงินเลือกคนค่ะนุ่มมากแม่ ของอะไรอะแม่
เพร์ลค่ะ
เธอใช่ไหมนุ่มมากแต่ก็เล็กกว่าของหนูนะหนูใหญ่กว่า หรือว่าเราจะมา up size วะทุกคนค่ะ เราควรฉีดตรงนี้หรือว่าฉีดตรงนี้ก่อน <laughs> เราจะฉีดตรงนี้ก่อน ทุกคนค่ะคลินิกนี้เลย ดีมาก หมอบุ้งนะคะที่เลาะซิลิโคนที่นี่คือหมอบุ้งเลาะซิลิโคนเก่งมากทุกคนค่ะเดี๋ยวโอเดี๋ยวจะมาเอาหน้าผากออกตอนนี้เอาคางออกก่อนนะคะเลาะแล้วเดี๋ยวอีก5 วันหนูจะกลับมาให้หมอดูแผลแล้วก็มาเลเซอร์ด้วยค่ะ ทุกคนค่ะขอบคุณคลินิกนะคะ คุณหมอเบาเบาเบากับโอเดตมากทำแล้วไม่เจ็บบุ้งแต่แม่มันยังไม่หมดใช่ไหมมันต้องมา
นี้หนูมาแก้คางกับหมอ
ใช่เดี๋ยวต้องทำอีกรอบ
ซ้ำอี กรอบนึงเอาตรงนี้ออกไปแล้วโล่งใจ หมอบอกว่า หมอมือเบามากทุกคนจะบอกว่าทำเสร็จอมควยได้เลย ไม่เจ็บ <laughs> ทุกคนค่ะงานแก้งานขูดที่นี่ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะไม่แพงไหมหรือว่าแล้วแต่เคส
ไม่แพงแล้วแต่เค
ใช่ค่ะคุณหมอบุ้งมือเบามากทุกคนต้องมานะที่คลินิกอะไรคะ
ส Siraikorn ค่ะ
ค่ะที่นี่เลยชื่อคลินิก
5 วันเจอกัน
5 วันมาแกะแผลแล้วก็ข้างล่างนี่อีกเดือนนึงใช่ไหมหรือว่าเท่าไหร่
เดือนหนึ่งเดี๋ยวอาจจะ5 วันถ้าดีเดี๋ยวทำให้ต่อเลย
อ่ะโอเคได้เลยต่อเลยให้จบๆนะ เดี๋ยวหนูมา
โอเคจ้าค่ะเดี๋ยวห้าวันมาดูก่อน
เดี๋ยวจะมาขูดตรงหน้าผากด้วย ได้ค่ะ
เลือดมันออกเยอะ
ได้ขอบคุณนะครับทุกคนค่ะฝากคุณหมอด้วยมือเบามาก
ค่ะ
คลินิกอยู่ตรงนี้นะเธอ นี่อยู่ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเป็นโลตัสใช่ไหมโลตัสมาจอดรถได้เลยทุกคนค่ะ แต่แถวนี้อาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าโลตัสเล็กอ่ะมันมีที่จอดรถให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะคลินิกดีมากหมอบุ้งเลิศมาก แต่ตอนนี้ปากฉันชาทุกคนค่ะ พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง